วันนี้จะขอแนะนำ บางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับการทำสมาธิ ซึ่ง ผู้ทำสมาธินั้น จะไม่ตั้งความปรารถนา มีฤทธิ์มีอำนาจ พิเศษกว่าคนอื่น สอง ปรารถนาจะให้ตน เป็นผู้วิเศษผู้อื่นสู้ไม่ได้ สาม ปรารถนาอยากได้อภิญญา มีการเหาะเหินเดินอากาศ หายตัวและอื่นๆที่เป็นฤทธิ์ สี่ มีใจอิจฉาริษยาผู้อื่น ในเมื่อเขามีสมาธิ ดีกว่ากันหรือได้ง่ายกว่ากัน ห้า เกียจค้าน ไม่ปฏิบัติให้สม่ำเสมอ หก ภาวนาขาดสติ เจ็ด ไม่ใช้ปัญญาแก้ไขเหตุการณ์เช่นใจไม่สงบ ก็ปล่อยให้เรื่อยเปื่อยไปตามนิวรณ์นั้นๆ ในอาการเหล่านี้ ไม่เป็นทางที่จะให้เกิดความสงบได้เลย มีคนเป็นจำนวนมาก ที่ภาวนาแล้วอยากจะเป็นผู้วิเศษ มีฤทธิ์มีอำนาจเหนือกว่าคนอื่น อยากได้อภิญญาพิเศษเช่นหายตัวได้เหาะได้ เหล่านี้เป็นต้น บุคคลที่มีความปรารถนาอย่างนี้ จะทำให้เป็นคนเพี้ยนไปในที่สุด เพราะจิต ในมีอาการอย่างนั้น ประกอบไปด้วยกิเลส คือความอยากนั่นเอง พึงเห็นภวะตัณหา ความอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ อยากเป็นผู้มีฤทธิ์อยากเป็นผู้ใหญ่โต อยากให้ผู้อื่นสู้เราไม่ได้ เป็นภวะตัณหา เมื่อตัณหาเกิดขึ้นกับจิตแล้ว ความสงบอย่างแท้จริงจะเกิดขึ้นไม่ได้ จิตย่อมหลอนจิต กลายเป็นอุปาทานยึดมั่นถือมั่นในทางที่ไม่ควร ยังสภาพจิตของตนให้แปรปรวนผิดปกติ เป็นอันตราย ต่อชีวิตต่อจิตของตน หาเดินทางตรงไปยังคำสอนของพระศาสนาไม่ ส่วนผู้ปรารถนา ในทางที่ถูกที่ต้องเรียกว่าอธิฐานบารมี คือตั้งใจ ประกอบความเพียร ไม่ท้อถอย มีสติปัญญา แก้ไขเหตุการณ์ต่างๆเพื่อให้ใจสงบ ใจสงบแล้ว มีสติปัญญาพิจารณาดู ไม่หลงติดในนิมิต และอื่นๆที่เกิดขึ้นให้ปรากฏในจิต สิ่งต่างๆที่ปรากฏกับจิตแสงสว่างก็ดีนิมิตต่างๆก็ดี ต้องมีปัญญาพิจารณาว่าสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เป็นของจริง เป็นอารมณ์ของจิต อันหนึ่งซึ่งเคยนึกเคยคิด และเพิ่งมาปรากฏขึ้นบางที สิ่งที่เคยนึกเคยคิด มาแต่ปางก่อนนั้นจนลืมไปแล้วก็มี เพราะสภาพของจิต อย่าลืมว่าเป็นสภาพที่สั่งสม สะสมไว้ซึ่งความคิด จิตเหมือนคอมพิวเตอร์ ที่บันทึกอะไรไว้โดยเจ้าของลืมไปแล้ว เมื่อไปเปิดโปรแกรม ก็จะเห็นสิ่งนั้นที่เคยบันทึกไว้ฉันใด จิตนี้ก็เหมือนกันเคยนึกเคยคิดกุศลอกุศลอันใด จนลืมไปแล้วนานๆไปไปภาวนา จิตมีอารมณ์แห่งความสงบขึ้น ทำให้เกิดนิมิต เห็นสิ่งต่างๆในสิ่งที่เราลืมไปแล้วก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้น จึงเป็นของไม่จริง เห็นนั้นเห็นจริง แต่สิ่งที่ถูกเห็น จะเป็นแสงสว่างก็ดีรูปคนรูปภูเขาต้นไม้เทวดามารพรหมก็ดี ไม่ใช่เป็นของจริง อีกประการหนึ่งสิ่งเหล่านั้น เมื่อปรากฏขึ้นแล้วถ้าหากว่า ไปยินดีไปติด อยู่กับอารมณ์นั้น บางคนเห็นนางฟ้านางสวรรค์ จิตก็เดินตามไปเหล่านี้เป็นต้น เป็นการหลงกรรมฐาน ทำให้จิต ที่สงบนั้น คลายจากความสงบ เพราะไปติด ในรูปารมณ์ที่ปรากฏกับจิตนั้น เพราะฉะนั้น ความสว่างก็ดี นิมิตก็ดีปรากฏขึ้นแล้ว อย่านึกว่าตนเองมีอิทธิฤทธิ์มีเดชเดชานุภาพหรือประเสริฐกว่าคนอื่น แท้จริงก็คือกรรมฐานพื้นๆเบื้องต้นนั่นเอง เดี๋ยวก็เสื่อมไป เห็นเมื่อใดก็รู้ทันทีว่าอันนี้ไม่ใช่ของจริง อย่าไปยึดถือ อย่าไปสนใจ สิ่งที่น่าสนใจในเมื่อเกิดนิมิตก็คือจิตของเราเอง มีสติดูจิตของเราเองคือผู้เห็น อย่าไปสนใจผู้ถูกเห็น ผู้ถูกเห็นเป็นของไม่จริง ผู้เห็นคือจิต เป็นของจริง ต้องสมมติว่าเป็นของจริงไว้ก่อน แต่ก็ตกอยู่ในลักษณะแห่งอนิจจังในที่สุดเหมือนกัน การที่รู้เสียก่อนอย่างนี้ จะทำให้สติปัญญามั่นคงไม่หวั่นไหว เป็นต้นว่าไม่กลัว ไม่หลง ไม่เพี้ยน จนเป็นเหตุให้เกิดความตั้งมั่นได้ เพราะฉะนั้นความปรารถนาอิทธิฤทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี มีความเชื่อมั่นในอารมณ์นิมิตที่เห็นก็ดี ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดความไขว้เขวไม่ใช่คำสอนในพระศาสนา คำสอนในพระศาสนา สอนให้ดูที่จิตว่าจิตนั้นยังมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสกองใด พึงทำลายกิเลสกองนั้นเช่นมีราคะ ก็พึงฝึกหัดอสุภกรรมฐาน มีโทสะก็พึงฝึกหัดจิตให้เมตตาเป็นต้น ดูจิตของตน ไว้เป็นสิ่งที่สำคัญ เหมือนกับว่าเราเลี้ยงทารกเลี้ยงเด็ก เด็กซนหรือไม่ซนอย่าไปดูที่เงาเด็ก ต้องดูที่ตัวเด็ก ฝึกหัดเด็กให้เดินเป็นใหม่ๆเด็กยังเดินไม่แข็งแรง ต้องดูที่หรือประคองที่ตัวเด็ก ไม่ใช่ไปประคองที่เงา จิตนี้ก็เหมือนกัน อารมณ์นิมิตอันหนึ่งอันใดเกิดขึ้น ต้องประคองที่จิต จึงจะเกิดความมั่นคง เพราะฉะนั้นผู้ทำกรรมฐานสมาธิภาวนา สมาธิก็ดี ฌานก็ดี มักจะมีสิ่งพิเศษ ซึ่งเรียกว่าอภิญญา แต่อภิญญาขั้นต้นนี้เป็นอภิญญาหลอกหลอกหลอนหลอน ไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างหนึ่งอย่างใด แต่ถ้าหากว่าเป็นนิมิต เห็นสรีระร่างกายนี้เป็นกระดูก เป็นซี่โครง เลยเห็นร่างกายสรีระร่างกายนี้ใหม่ๆเห็นรูปร่างงาม แล้วค่อยๆแก่ลงแก่ลงแก่ลง จนง่อม และแตกสลายขึ้นอืดพอง เละเทะเปื้อนเหลือแต่โครงกระดูก ถ้าเห็นนิมิตอย่างนี้ จำไว้ดูไว้ที่ตัวของเรา แล้วจำอารมณ์นั้นไว้มาพิจารณาร่างกายเรา เหมือนนางเขมา พระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ไปเฝ้าพระศาสดากำลังแสดงธรรมอยู่ เห็นหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่เบื้องหลังแห่งพระศาสดาฟังธรรม สวยงามมากเป็นที่เล่าลือกันแล้วว่าพระนาง เขมานี่สวยเหลือเกินงามเหลือเกิน หาหญิงอื่นเปรียบเทียบไม่ได้ แต่ยังมีนางหญิงงามกว่านางอีก นั่งอยู่เบื้องหลังพระศาสดาฟังธรรมอยู่ จิตจึงจดจ่อกับรูปที่งามฝ่าตนนั้น เมื่อเพ่งดูรูปไม่นานรูปก็จะเปลี่ยนแปลงไป จากสาวเป็นกลางคน จากกลางคนเป็นคนแก่ คนแก่เป็นคนเฒ่าเนื้อหนังย่อมเหี่ยว ในที่สุดน้ำเลือดน้ำเหลืองพุพองแตกออกมา นางก็ปรงอนิจจังและนำไปปฏิบัติจนพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้านิมิตอันใด เกิดจากสรีระร่างกายเราหรือคนอื่นแล้วเปลี่ยนแปลงไปดังกล่าวนี้ นิมิตนั้นเป็นธรรมะ เพื่อนำมาพิจารณากายของเราแต่อย่ากลัว ให้พิจารณาดูกายของเราว่าจะเป็นเช่นนั้นได้เช่นเดียวกัน อันเป็นกุศลที่ประเสริฐ จะเป็นไปเพื่อตัดราคะโทสะโมหะ ตามกำลังแห่งสติปัญญา นิมิตที่ควรถือไว้ คือนิมิตธรรมะ ถ้านิมิตอื่นไม่ใช่นิมิตธรรมะ ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นของไม่จริง ไม่ควรยึดถือไว้ แม้สิ่งเหล่านั้นใช่เกิดขึ้นแล้วมีความสุขใจมากเพียงใดก็ตาม อย่าหลงติดความสุขนั่นแหละเป็นเชือก ที่ผูกรัดไว้ให้นึกถึง เมื่อนึกถึงก็อยากได้ เมื่ออยากได้ก็เป็นกิเลสเป็นตัณหา เมื่อเป็นกิเลสเป็นตัณหาย้อมจิตจิตมัวหมองจะสงบได้ดีอย่างไร เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติต้องเป็นผู้ที่มีความฉลาด ในสิ่งเหล่านี้ อย่ายึดมั่นถือมั่น เพราะสิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ดูที่จิตของตนไว้ทำจิตของตนให้สงบ เพราะจิตสงบพ้นจากกิเลส สงบชั่วคราวก็พ้นกิเลสได้ชั่วคราว ถ้าสงบไม่ฟุ้งซ่านได้มากๆได้นานๆ กิเลสก็อยู่ในจิต ไม่มีอยู่ในจิตนานๆจนเกิดความชำนาญมีปัญญามากขึ้น เป็นลำดับดังนี้ นี่เป็นความจริงของการปฏิบัติสมาธิภาวนาในพระศาสนา เพราะฉะนั้นอย่ายึดมั่นถือมั่น ต่อนนี้ไป จงปล่อยวางจิตของตนให้เป็นกลาง อย่ายึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางจิตของตนให้เป็นกลางดีแล้ว นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ในใจพระธรรมไว้ในใจพระสงฆ์ไว้ในใจ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในใจคือให้ใจเป็นกลาง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่เป็นไปเพื่อความทะเยอทะยาน จึงจัดเป็นสรณะ เมื่อใจมีสรณะแล้ว นึกว่าพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆอย่างนี้จนให้ใจรับ แล้วก็เหลือแต่พระพุทธเจ้าคือพุทโธพุทโธอย่างเดียว นึกว่าพุทธก็มีสตินึกว่าโธก็มีสติให้มั่นคงอยู่อย่างนี้ ใจก็จะสงบเองต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาเพื่อให้ใจสงบ ด้วยคุณธรรม มีสติ รอบคอบ อยู่กับความสงบนั้น อันเป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป